ขอแบบให้มันเจอแบบใกล้เคียงหน่อยได้ไหมไอ้มันแบบฝีมือพอๆฝีมือพอๆกันน่ะ ไอ้เหี้ยอยากเจอแบบฝีมือพอๆกันแล้วเราก็พลาดพลาดด้วยข้อผิดพลาดตัวเองไม่ใช่แบบ
ไปแล้วไปเจออะไรแบบดี
เกินมนุษย์ สวัสดีครับ อยู่กับผมมิสเตอร์ปงปงอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่ในรายการ Rainbowsix Siege Tips นะครับผม เป็นรายการที่จะบอกวิธีการเล่นจากผมที่มาจากประสบการณ์ของผมเอง ซึ่งถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค หัวข้อในวันนี้นะครับผมการ call out สำหรับเกม Rainbow นะครับผมการ call out เนี่ยถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะฮะเพราะเกมนี้เนี่ยคุณเนี่ยไม่มีแผนที่หรือไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับขณะที่คุณเล่นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยการ call out จึงเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย call out เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเป็นการบอกจุดศัตรูอย่างเดียวก็ได้นะครับหากคุณเนี่ยมีโดรนอยู่ในพื้นที่ที่สามารถบอกจุดศัตรูได้เนี่ยว่ามันกำลังดักทางไหนกำลังยืนนั่งหรือนอน ยิ่งคุณบอก call out ละเอียดเท่าไหร่เนี่ยคุณหรือเพื่อนในทีมของคุณก็จะมีโอกาสชนะมากขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้การ save โดรนในช่วงเริ่มต้นเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้นโดยการนำโดรนเนี่ยไปไว้ในจุดที่ศัตรูผ่านบ่อย ซึ่งทำให้เนี่ยถึงคุณจะตายไปแล้วคุณก็ยังสามารถระวังหลังให้เพื่อนได้ แต่ถ้าหากคุณโดนดักมุมที่ไม่มีใครสังเกต แล้วตายแล้วไม่ยอมพูดอะไรเลย หรือไม่บอก call out อะไรเลยทั้งนั้นเนี่ยแต่เป็นเนี่ยผู้เล่นสายเงียบ ก็อาจจะทำให้เพื่อนร่วมทีมของคุณเนี่ยอาจจะโดนมุมเดียวกันกับคุณ แล้วก็อาจจะพาทีมแพ้ไปเลยก็ได้ และทั้งหมดคือความสำคัญของ call out อ้าวแล้วแบบนี้แล้วก็จะมีคนถามว่าอ้าวแล้วเราจะรู้ call out ของแต่ละแผนที่ได้ยังไง แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขออธิบายก่อนว่า call out ส่วนใหญ่ในเกมนี้เนี่ยจะเป็นการบอกห้องและบอกสิ่งของในห้อง เพื่อจะเป็นการระบุจุดของศัตรูในนั้นนะครับ เช่นใน map สถานทูตเนี่ยหรือ consulate เนี่ยในชั้นใต้ดินเนี่ยเพื่อนของคุณเนี่ยกำลังจะเข้าทางโรงรถใช่ไหมฮะโอเคคือเพื่อนของคุณเนี่ยจะเข้าทางโรงรถแล้วคุณเนี่ยส่งโดรนเข้าไปดู แล้วเจอคนเนี่ยอยู่ในโรงรถแล้วมันอยู่หลังที่กำบัง ซึ่งเราไม่สามารถ spot ได้แล้วเราก็ไม่กล้าเอาโดรนไปเสี่ยงเพราะเดี๋ยวมันแตกใช่ไหม แล้วทีนี้เนี่ยเราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงท่อเราก็เลยบอกเพื่อนว่าอยู่ตรงท่อในโรงรถซึ่งในโรงรถเนี่ยมันจะมีแค่กองท่ออยู่ที่เดียว ซึ่งเพื่อนคุณก็สามารถรับรู้ได้ทันทีและสามารถได้เปรียบในจังหวะนั้นเพราะเขาสามารถล็อกได้เลยว่าเราไม่ต้องดูตรงอื่นเราดูแค่ตรงท่อได้ใช่ไหมฮะอันนี้ก็คือตัวอย่างการ call out นะครับผมซึ่งถ้าคุณไม่รู้ชื่อห้องแต่ละห้องเนี่ยอ้าวแล้วเราจะทำยังไง คุณก็สามารถนะฮะดูตรงเข็มทิศบนบริเวณขวาล่าง ซึ่งมันจะบอกชื่อห้องหรือจุดที่คุณอยู่ณตำแหน่งนั้นนะครับแต่ว่าเข็มทิศจะไม่สามารถบอกละเอียดได้นะฮะสมมติเป็นห้องหนึ่งโรงรถตะกี้นี้นะครับเข็มทิศก็จะบอกแค่ว่ามันอยู่ในโรงรถแต่ก็ต้องทำให้คุณเนี่ยต้องจำสิ่งของในฉากด้วยว่าในห้องนั้นเนี่ยมันมีอะไรเพื่อการบอกตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับผมแต่ละ call out เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นไปตามที่เกมกำหนดเท่านั้นนะครับเราสามารถคุยกับเพื่อนได้ว่าเราจะให้จุดนั้นเนี่ยและพื้นที่หรือพื้นที่นั้นเนี่ยมันเรียกว่าอะไร แต่มันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนคนนั้นเนี่ยแล้วไอ้เพื่อนและไอ้คนที่เล่นกับเราอยู่ในทีมตอนนี้มันจะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้ที่เราพูดอ่ะมันอยู่ตรงไหนถูกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยควรจะรู้ชื่อห้องทุกห้องใน map เนี่ยเพื่อให้ง่ายต่อการสื่อสารนะครับผมแต่เราจะทำได้ยังไง โดยถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับการ call out เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราควรจะรู้ชื่ออย่างน้อยเนี่ยหนึ่งแผนที่นะฮะที่ใช้บ่อยๆ ที่สมมุติว่าใน map Consulate เนี่ยมันจะมีกระไดเหลืองที่จะเป็นใช้ทางให้ roamer เนี่ยขึ้นมา flank เราได้นะครับก็จำไว้ว่าตรงนั้นมันเรียกว่าบันไดเหลืองนะแล้วก็บอกว่ามันอยู่บนหรือล่างอะไรทำนองนี้นะครับแล้วเราก็จะเริ่มชินชินไปเรื่อยๆว่าเราต้องเรียกตรงนั้นว่ากระไดเหลืองเราจะไม่ได้เรียกว่ากระไดกระไดอยู่แล้วเพราะใน Consulate มันมี 3 กระไดนะครับผมก็คิดดีๆนะฮะแล้วก็พอเราใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะเราก็จะค่อยๆเพิ่มคำไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนถามอีกว่าอ้าวในเมื่อ rank มันมีตั้ง 12 map เราจะรู้หมดได้ยังไงคำตอบนะครับผมเวลาครับผมคือคุณต้องค่อยๆจริงๆฮะต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆมันไม่มีสูตรลัดหรือสูตรอะไรจริงๆหรอกครับ ต้องค่อยๆทำค่อยๆจำแล้วก็ค่อยๆบอกนะครับผมแต่ถ้าคุณยังจำไม่หมดจริงๆเนี่ยแล้วตอนนี้คุณเล่น rank อยู่ก็อาจจะใช้การ ping นะครับก็คือการกดตัว Z ที่เกมตั้งให้กดตัว Z มันจะเป็น mark สีเหลืองๆอยู่ตรงเป้านะครับผมโดยการบอกว่าเออนี่นะมันอยู่ตรงติ๊กนะอยู่ตรง ping on ping on ping อะไรก็ว่าไปนะครับหรือเป็นการ spot จากกล้องนะครับหรือการดูผ่านกล้องนะครับผมแต่การ spot จากกล้องเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยรู้ตัวนะครับผมว่าถูกพบเห็นแล้วก็อาจจะหันมายิงกล้องเราทิ้งได้เลยนะครับผมจากโดรนก็เหมือนกันนะแล้วก็ครับผมการ ping เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือเราไม่สามารถ ping ใน พื้นที่ที่เรามองไม่เห็นได้นะครับผมแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมที่ผมอยากจะฝากไว้คือคนที่เขาไม่อยากฟังเราพูดนะฮะคือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชาวต่างชาติเนาะเวลาเราแบบ call out แล้วเขาแบบ shut the fuck up อะไรก็ว่าไปนะฮะแต่วิธีแก้ของผมก็คือผมจะพูดไปเรื่อยๆฮะพูดบอก information ไปเรื่อยๆ แล้วก็บอกตำแหน่งให้ได้มากที่สุดนะครับผมหรือถ้าเราเป็นคนรับ call out แทนเนี่ยอ่ะเราก็ต้องคิดแหละว่าไอเนี่ยพูดมาเนี่ยมันคือตรงไหน หรือถ้าเขา call out ผิดแล้วก็อย่าไปด่าหรือไปว่าเขานะครับเพราะเขาพยายามบอกเราแล้ว แล้วเขาไม่ได้เป็นผู้เล่นสายเงียบที่ว่าแบบตายแล้วเงียบอย่างน้อยเขาก็บอกเราถึงเขาจะบอกเราผิดนะแต่เขาก็ call out ออกมาก็บอกว่าเออเนี่ยบอกตรงนี้มันผิดนะ ตรงนี้มันเรียกว่าอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็แก้กันไปนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการ call out เกมนี้นี่เราค่อนข้างจะเล่นกับต่างชาติเยอะ ฉะนั้นเราก็ควรจะรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษไว้มั่งเพราะบางทีเนี่ยเขาจะคือจะพูดว่ายังไงดีคือเราเนี่ยการบอก call out เนี่ยบางทีมันต้องบอกเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม <laughs> ซึ่งมันค่อนข้างจะยากนะสำหรับบางคนที่ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมก็ต้องลองเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะก็ผมก็ว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะในการเล่นเกมนี้มันก็เหมือนแบบได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละครับคือทั้งหมดของ call out ในวันนี้นะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทิปในวันนี้นะครับผมถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็มีความคิดเห็นก็ทิ้งไว้ได้ในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ